ถ้าดูท่าทีของอิหร่านนะครับจาก ถ้าดูง่ายๆก็คือวันพีคสุดก็คือตอนที่อิสมาอิลฮานิยะห์ผู้นำทางการเมืองของ ฮามาสถูกสังหารที่กรุงเตหะรานใช่ไหมครับตอนนั้น
นะครับ
บรรดานักวิชาการและก็สื่อต่างๆพยายามวิเคราะห์ว่าอิหร่านอาจจะเอาคืนอย่างแน่นอนนะครับเอาคืนอย่างแน่นอนแต่ว่า ด้วยกับสถานการณ์ด้วยกับ ยุทธวิธีของอิหร่านนั้นก็จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ปฏิบัติการตามที่ได้พูดเอาไว้นะครับแต่นักวิเคราะห์บอกว่า สิ่งหนึ่งที่อิหร่านจะใช้ในการเอาคืนกับสิ่งที่อิสราเอลนั้นได้ กระทำต่ออิหร่านนั่นก็คือใช้ตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐซึ่งเป็นพันธมิตรนี่แหละนั่นก็คือ อิสบุลลอฮ์นั่นแหละก็คือเป็นตัวแสดงที่สำคัญที่สุดของ อิหร่านดังนั้นการที่ฮิสบุลลอฮ์ได้ โจมตีอิสราเอลอย่างไม่เกรงกลัวแล้วก็ใช้ ยุทธวิธีแบบ ตาต่อตาฟันต่อฟันนั้นผมมองอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วก็ได้แรงสนับสนุนจากอิหร่านอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันก็อิสราเอลก็รู้ทันนะครับก็ในการโจมตีกลุ่มฮิสบุลลอฮ์และก็มีประกาศกล่าวว่าต้องการที่จะ ปราบอิสราเอลนั้นให้สิ้นเอ้ยปราบปราบฮิสบุลลอฮ์ให้สิ้นซากนั้นเพื่อต้องการจะส่ง message ไปยังอิหร่านด้วยเช่นเดียวกันว่าสิ่งที่ ฮิสบุลลอฮ์กำลัง เล่นอยู่ในวันนี้นั่นคือ เป็นก็เรียกว่าเป็นเป็นตัวแสดงที่มาจากอิหร่านนั่นเองนั่นเป็นการส่งสัญญาณเป็นการส่ง message ให้อิหร่านรู้ด้วยเช่นเดียวกันว่าความเข้มแข็งของอิสราเอลนั้นยังมีอยู่และก็พร้อมในการที่จะเปิดศึกรอบด้านด้วยเช่นเดียวกัน
เอ๊ะแต่ว่าอย่างก่อนหน้านี้ที่อาจารย์บอกว่าอีกหนึ่งตัวแปรที่อาจจะหาทางออกได้เนี่ยก็คือทางฝั่งของตะวันตกหมายถึงสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับแต่ดูเหมือนว่าในช่วงวันสองวันนี้มันจะมีประเด็นที่บอกว่าสหรัฐอเมริกาส่งกองเรือเข้าไปในตะวันออกกลางอีกเหตุผลเนี่ยเขาเขาบอกว่าเขาอยากจะช่วยปรามนะไม่อยากให้สงครามมันขยายวงกว้างแต่จริงๆแล้วมันมันอาจจะทำให้สถานการณ์มันมันยิ่งตึงเครียดมากขึ้นหรือเปล่าอาจารย์
ไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ นักวิเคราะห์ก็ได้ได้วิเคราะห์สองสองมุมอย่างนี้ มุมที่หนึ่งก็คือว่าจากเขาเรียกว่าตัวตนของความเป็นมหาอำนาจของสหรัฐอเมริกา ภาพจำภาพลักษณ์ของสหรัฐอเมริกาก็คือเป็นมหาอำนาจ ดังนั้นในทุกๆครั้งที่เกิดวิกฤตในตะวันออกกลาง สหรัฐอเมริกาจะเป็นผู้ที่ คอยปราบปรามแล้วก็คอยทำให้มันยุติและก็ให้เกิดสันติภาพเกิดขึ้น ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันภาพอันนั้นอเมริกาไม่ต้องการที่จะสลัดทิ้งการส่งกองเรือมาทั้งหมดเพื่อต้องการที่บอกว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะให้ เหตุการณ์นั้นมันวิกฤตมากเกินไปนะแต่ต้องการที่จะมาดูสถานการณ์เพื่อไม่ให้มัน เกิด เขาเรียกว่าวิกฤตไปมากกว่านี้ในการที่จะไม่ให้สงครามนั้นมัน เขาเรียกว่า มีความเขาเรียกว่า ล้ำเส้นกันมากกว่านี้นั่นคือมุมมุมมุมที่หนึ่ง มุมที่สองก็คือว่าจริงๆแล้วนั้นสหรัฐอเมริการู้ดีว่าการเผชิญหน้าระหว่างอิสราเอลกับกลุ่ม non-state actor ในวันนี้กลุ่มตัวแสงที่ไม่ชัดอย่างฮิสบุลลอฮ์เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากังวล ดังนั้นถ้าเกิดสหรัฐอเมริกาไม่เข้ามา back อิสราเอลเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดก็เรียกว่า สงครามนั้นจะขยายกว้างยิ่งขึ้นและก็เกิดความเสียหายอย่างมากในขณะเดียวกันก็คือ ระหว่างอิสราเอลกับสหรัฐอเมริกาก็เป็นมหามิตรอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้ที่สหรัฐอเมริกานั้นจะทิ้งอิสราเอลในสภาพที่ทำให้อิสราเอลนั้นมีความเพลียพล้ำนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็นักวิชาการก็ได้วิเคราะห์อย่างนี้ครับคุณอีกว่าจริงๆแล้วสหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะมองอยู่ว่ายังเชื่อมั่นว่าอิสราเอลนั้นยังเอาฮิสบุลลอฮ์อยู่คือไม่ถึงยังไงก็ยังสามารถที่จะ ปรามฮิสบุลลอฮ์ได้อยู่แค่ มาดูห่างๆให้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 เห็นว่า อิสราเอลนั้นมีความอุ่นใจมากขึ้นในในการที่จะเป็นก้าวปกป้องอิสราเอลต่างหากในตรงนั้นนะครับ
ตอนนี้หลายประเทศดูเหมือนแสดงความคิดเห็นที่บอกว่าฝั่งของเลบานอนเองอาจจะกลายเป็นฉนวนกาซาสอง คือหมายว่าอาจจะถูกถล่มจนขนาดนั้นเลยอาจารย์ประเมินขนาดนั้นเลยไหมครับ
คือจากความ กังวลแล้วก็ความความวิตกของประชาคมโลกเนี่ยที่เราเห็นฉนวนกาซามีความเสียหายเป็นอย่างหนักราบเหมือนหน้ากลองเนี่ยใช่ไหมครับดังนั้นเมื่ออิสราเอลได้ ปฏิบัติการกับฮิสบุลลอฮ์ก็มีความกังวลว่าจะเกิดซ้ำรอยที่จะเกิดกาซาเป็นเขาเรียกว่าพื้นที่ที่สองหรือไม่แต่ถ้าเกิดว่าเราดูใน ในเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคู่คู่ต่อสู้แล้วกันนะครับคู่ต่อสู้เปรียบเทียบระหว่างฮามาสกับอิสราเอลแน่นอนที่สุดว่าฮามาสนั้นกับอิสราเอลนั้นอิสราเอลนั้นมีความเหนือชั้น มากกว่าในการที่จะกวาดล้างในการที่จะทำลาย ของกลุ่มของฮามาสแต่ว่าสำหรับอิสราเอลกับฮิสบุลลอฮ์เนี่ยฮิสบุลลอฮ์นั้นมีความเข้มแข็งและก็ถือว่าเป็นกองกำลังที่มีความเข้มแข็งที่สุดในฐานะที่เป็น non-state actor เนี่ยกับตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐเนี่ยนะครับดังนั้นการที่จะเป็นกาซา ในพื้นที่ที่สองนั้นผมว่าไม่น่าจะเป็นเช่นนั้น เพียงแต่ว่าถ้าในเชิงของสัญลักษณ์ในเชิงของสัญลักษณ์อาจจะเป็นไปได้ว่ามีการโจมตีไปมาเช่นวันนี้ได้โจมตีไปเทลอาวีฟพรุ่งนี้ อาจจะอิสราเอลได้โจมตีเข้ามาในทางตอนใต้ของเบรุตอะไรสักนี้ก็โจมตีไปโจมตีมาแต่ว่าในขณะเดียวกันก็คือฝั่งอิสราเอลก็อาจจะได้รับการโจมตีอย่างหนักด้วยเช่นเดียวกันดังนั้น กาซาที่เราพูดถึงอาจจะเกิดที่ในเลบานอนอาจจะเป็นกาซาจะจะเกิดขึ้นในดินแดนบางส่วนของอิสราเอลก็ได้นะครับจากการประเมินของอาวุธที่มีกันอย่างทันสมัยของของทั้งสองฝ่ายนะครับ
ไอ ดี เอฟ นะครับเขามีการสั่งให้ประชาชนเนี่ยนะโดยเฉพาะที่คนที่อยู่ทางตอนใต้ของเลบานอนมีการอพยพทันทีแล้วนะครับ อันนี้อาจจะทำให้เลบานอนกำลังเตรียมเปิดฉาก หรือไม่อาอาจารย์ประเมินสถานการณ์ณตอนนี้หน่อยครับ
คือคือเรื่องนี้เนี่ยต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะฮะว่าการกระทำของอิสราเอลอย่างนี้เนี่ยมันแตกต่างกับในดินแดนฉนวนกาซานะดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยืเป็นแดนที่อยู่ภายใต้การยึดครอง
อ ม
ของอิสราเอล นะครับแล้วก็อิสราเอลก็มี คือคือ คือ authority ของอิสราเอลเนี่ยสามารถที่จะ เข้าไป บริหารจัดการเข้าไปสั่งการอะไรต่างๆนะแม้ว่าจะไม่มีความชอบธรรมแต่ว่าในสายตาของอิสราเอลในทางกฎหมายของอิสราเอลเนี่ยมันมีความชอบธรรมนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเวลาอิสราเอลเข้าไปในเลบานอนเนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับคุณลิครับเลบานอนเป็นประเทศ อธิปไตยนะมีอำนาจอธิปไตยของของตนเองการเข้าไปของอิสราเอลแล้วก็ไปสั่งการในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยมันรุกล้ำอำนาจอธิปไตยซึ่งประชาคมโลกไม่ให้การยอมรับแน่นอน นะเรื่องนี้เนี่ยอาจจะถูกประณามอย่างอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวทีสหประชาชาติ นะที่จะถึงนี้นะครับที่จะมีการประชุม เร็วๆนี้นะครับ ประการที่สองเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า สิ่งที่อิสราเอลกำลังกำลังทำแล้วก็ประกาศอพยพผู้คน ออกไปจาก ภาคใต้ของเลบานอนเนี่ยนะมันก็คล้ายๆกับสิ่งที่อิสราเอลทำในดินแดนฉนวนกาซา นะถ้าใครจำได้เนี่ยนะฮะ เราจะเห็นได้ว่าก่อนที่อิสราเอลจะเข้าไปบอม ในลักษณะปูพรมเนี่ยนะครับในดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยอิสราเอลได้ประกาศให้ผู้คนอพยพไปก่อน นะอพยพไปอยู่ภาคใต้
อื ม
นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับที่ดินแดนภาคใต้ของเลบานอนเนี่ยเวลาอิสราเอลทำอย่างนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าการระเบิดปูพรมทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนกำลังเริ่มต้นขึ้น นะแล้วตรงนี้เนี่ยมันทำให้ ฮิสบุลลอฮ์ไม่มีทางเลือกครับ นะถึงแม้ว่าตัวเองจะมีข้อจำกัดมีมีเอ่อมีปัญหาหลายอย่างที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยแต่ว่าการการเข้าไปถล่มโจมตีแบบปูพรมอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วมันหนักหนาสาหัสเนี่ยมากเนี่ยนะฮะมันจะทำให้ ฮัสซันนัสรุลลอฮ์ประกาศสงคราม กับอิสราเอลแล้วก็จะมีลักษณะของการทำสงครามเต็มรูปแบบระหว่างกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูเรื่องของการเคลื่อนไหวทางการทูตซึ่งมันอยู่หลังฉาก คุณนี้ครับเราไม่เห็นหรอก
อืม
นะฮะ ไม่แน่เผลอๆอิหร่านกับสหรัฐอเมริกากำลังคุยกันอยู่ กำลังต่อรองกันอยู่ นะแล้วเวทีการต่อรองนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะที่ที่นิวยอร์กที่การประชุมสหประชาชาติ นะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูก่อนนะดูการประชุมที่จะถึงนี้ด้วยของสหประชาชาติว่ามันจะมีการเคลื่อนไหวทางการทูตยังไงนะผมเชื่อว่า หลายฝ่ายไม่ต้องการเห็นสงครามผมบอกแล้วว่าอิหร่านไม่ต้องการเห็นสงครามแน่นอนนะสหรัฐอเมริกา นะฮะเป็นไปอีกประเทศหนึ่งที่ที่ไม่ต้องการยกระดับสงครามโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่จะ มีการเลือกตั้งประธานาธิบดี ในช่วงพฤศจิกายนที่ที่จะถึงนี้นะเพราะฉะนั้นปัจจัยอันนี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่ผมคิดว่าเราก็พอที่จะมีความหวังนะครับว่าว่าการยกระดับความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น นี้เนี่ยนะฮะอาจอาจจะลดเราเบาบางลงจาก จากการเคลื่อนไหวทางการทูตนะครับแต่ว่า ถ้าเราไม่มองเรื่องของการเคลื่อนไหวการทางการทูตไม่มองเรื่องของการคุยกัน ในทางลับการดีลกันในทางลับนะฮะผมคิดว่าสถานการณ์ที่เราเห็นขณะนี้การสั่งการให้ผู้คนอพยพการระเบิด แบบปูพรมทิ้งระเบิดแบบปูพรมของอิสราเอลเนี่ยมันคือการประกาศสงครามไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะแล้วมันก็จะทำให้ฮิสบุลลอฮ์เนี่ยจะต้องต่อสู้ นะฮะกับ กับอิสราเอลนะฮะประกาศสงครามแล้วเราก็จะเห็นสงครามเต็มรูปแบบที่จะกระทำต่อกันนะแล้วมันจะหนักหนาสาหัสครับเพราะว่ามันจะดึงทุกฝ่าย เข้ามาเกี่ยวข้อง นะอิสราเอลก็จะดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามา ฮิสบุลลอฮ์ก็จะ ต้องได้รับการช่วยเหลือจากประเทศอิหร่านนะและฮิสบุลลอฮ์ก็จะมีกองกำลังติดอาวุธ ที่เป็นพันธมิตรของตัวเองในประเทศอิรักในประเทศซีเรียนะล่าสุดไม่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 กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยกองกำลังติดอาวุธของประเทศอิรักที่เป็นเครือข่ายของฮิสบุลลอฮ์เนี่ยก็ได้ยิงเข้าไปในในประเทศอิสราเอล ร่วมกันด้วยนะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น ก็ก็หวังนะว่าการการทำงานทางการทูตเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จนะแต่ถ้าสมมุติว่าปล่อยให้สถานการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ย สงครามเกิดขึ้นแน่นอนครับคุณอีกครับ
ไม่แน่เหมือนกันว่าหลังฉากเขาอาจจะมีการคุยกันอยู่อิหร่านสหรัฐอเมริกาอาจจะคุยกันนะครับอาจารย์คิดว่ามันมันน่าจะหาทางออกกันได้ไหมนะครับอ่าแล้วแล้วเราเราไม่ค่อยได้ยินข่าวอ่าซาอุดีอาระเบียนะจีนหรือหรือประเทศอะไรที่น่าจะเป็นตัวหลักในการเข้ามาอ่าหาทางออกร่วมกันได้อาจารย์อ่านเกมตรงนี้หน่อยครับ
คือทุกประเทศไม่ต้องการ
มันจะมีทางออกไหมฮะ
คือคือทุกประเทศไม่ไม่ต้องการเห็นสงครามโดยเฉพาะยิ่งซาอุดิอาระเบีย
อ่า
เขากลัวมากเพราะว่าสงครามที่มันเกิดขึ้นในเลบานอนเนี่ยมันจะลุกลามบานปลายและกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของของเขาไม่เฉพาะซาอุดิอาระเบียกลุ่มประเทศในอ่าวเปอร์เซียทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแม้แต่ซาอุดิอาระเบียก็ต้องเคลื่อนไหวเพื่อที่จะหยุดยั้งไม่ให้เกิดสงครามระดับภูมิภาคขึ้นมาตุรกีก็เช่นกันนะฮะคือตุรกีเนี่ยตอนหลังเนี่ยเสียคะแนนนิยมไปเยอะอันเนื่องมาจากว่าตัวเองออกมาพูด
ครับ อืม
ว่าจะทำอย่างโน้นอย่างนี้เพื่อที่จะแก้ปัญหาสงครามที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าตุรกีไม่ทำนะพูดอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าตุรกีต้องการที่จะ ทำให้เกิด ต้องการให้เกิดสงครามใหญ่หรือเปล่าตุรกีตุรกีก็ไม่ไม่ต้องการนะเพราะว่าตุรกีในส่วนหนึ่งเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ ทางการค้ากับอิสราเอล นะครับเพราะฉะนั้นทุกฝ่ายเนี่ยไม่ต้องการสงครามนะวันนี้เนี่ยเราจึงเห็นการเผชิญหน้ากันระหว่างอิสราเอลกับกับ non-state actor นะฮะที่ ที่ผมคิดว่า มันสามารถที่จะ ระงับได้ด้วย state actor ที่ที่ไม่ต้องการเห็นสงครามนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าการเคลื่อนไหวทางการทูตนะในภูมิภาคเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งแล้วก็ เราจะเห็น ภูมิภาคตะวันออกกลางในระยะหลังเนี่ยนะฮะคุณอิกครับเขาเดิน ทางไปในแนวของการพยายามที่จะสร้างเสถียรภาพและความสงบสุขขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลาง นะเรารู้เรารู้เราดูได้จาก สถานการณ์ตะวันออกกลางก่อนเหตุการณ์วันที่เจ็ดตุลา นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่า ทุกฝ่ายเนี่ยต้องการเห็นเห็นเสถียรภาพและความสงบเกิดขึ้น นะเพียงแต่ว่าวันนี้ผมคิดว่า ทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสหรัฐอเมริกา นะการเคลื่อนไหวทางการทูตอย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันคือการที่ทุกฝ่ายพยายามที่จะโน้มน้าวพูดคุยเจรจาขอให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยช่วยทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะหยุดยั้งอิสราเอล คุณนี้ครับวันนี้เนี่ยไม่มีใครหยุดอิสราเอลได้หรอกครับไม่มีชาติอาหรับชาติไหนที่จะสามารถหยุดอิสราเอลได้นอกจากสหรัฐอเมริกาเท่านั้นเพราะอะไรครับเพราะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นคนจ่ายอาวุธให้ ถ้าสหรัฐอเมริกาไม่จ่ายอาวุธเพียงอย่างเดียวเนี่ยอิสราเอลไปไม่รอดครับคุณนี้ครับอิสราเอลไม่สามารถที่จะไปทำสงครามโดยเฉพาะยิ่งสงครามในหลายสมรภูมิได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสหรัฐอเมริกาแล้วการต่อรองเพื่อที่จะให้สหรัฐอเมริกากดดันอิสราเอล ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นนะเพียงแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้ง สหรัฐอเมริกาหรือไม่เนี่ยอันนี้เรื่องหนึ่งนะเพราะว่าหลายคนบอกว่า รัฐบาลชุดนี้ของสหรัฐอเมริกาคงคงกดดันอิสราเอลไม่ทันต้องรอ ต้องรอครั้งหน้า นะรวมถึงเนทันยาฮูรัฐบาลชุดนี้ของอิสราเอลด้วยที่ ที่มีความหวังว่าทรัมป์จะกลับมา แล้วก็ยังสนับสนุนอาวุธอะไรต่างๆให้กับอิสราเอล นะฮะในขณะที่ ใน โลกมุสลิมเองเนี่ยนะฮะก็อยากจะเห็น พรรคเดโมแครตนะที่จะกลับมาแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งแฮร์ริสซึ่งประกาศ ประกาศออกมาชัดเจนในช่วงระยะหลังว่า สงครามในดินแดนฉนวนกาซาต้องจบลง ต้องจบลงอันนี้แฮร์ริสพูดแบบตรงไปตรงมาเลย นะครับ และเป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าอิสราเอลก็คงไม่ไม่พอใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่า เรื่องนี้ต้องดูยาว นะครับแล้วก็ ตัวชี้วัดสำคัญว่า สถานการณ์เหตุการณ์สงครามจะลุกลามบานปลายแค่ไหนเนี่ยก็คงจะต้องจับตาไปที่การเมืองของสหรัฐอเมริกาหลังการเลือกตั้งด้วยนะครับ